สุนารีนุ่งสั้นเดินจอยๆทำหนุ่มฝรั่งมองจนเหลียวหลัง ต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่แย่ที่สุดสำหรับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังสุนารีราชสีมา ที่นอกจากเจ้าตัวจะสูญเสียพี่สาวที่จากไปอย่างไม่มีวันกลับแล้ว เจ้าตัวยังได้เลิกรากับสามีฝรั่งวอลเตอร์ ที่อายุห่างกันถึง 21 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเมื่อไม่นานมานี้ สุนารีก็ได้เลือกปักหมุดไปที่เมืองปารีสประเทศฝรั่งเศส เพื่อพักผ่อนร่างกายและเยียวยาจิตใจ หลังจากเลิกรากับแฟนหนุ่มตาน้ำข้าว ล่าสุดสุนารีได้ออกมาโพสต์คลิป เผยช็อตเด็ดการันตีความฮอตขณะเดินเล่นชมวิวสวย ในงาน Lake Parade พร้อมกับก๊วนแก๊งเพื่อนซี้ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าออร่าความสวยสดใส บวกกับหุ่นเสียแซบเวอร์ ในชุดนุ่งสั้นของสุนารีจะถูกอกถูกใจบรรดาหนุ่มตาน้ำข้าว ทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่หนักมาก ถึงขนาดทำให้บางคนต้องเหลียวหลังมอง แทบไม่อยากจะละสายตากันเลยทีเดียว งานนี้ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์สนั่นแม่ผู้ชายมองหนักมาก แม่ผู้ชายมองเหลียวหลังเลย โอ้ยหนุ่มๆเหลียวหลังเลยค่ะแม่ ผู้มองแรงค่ะแม่ ผู้ชายเหลียวเลยนะแม่ ฮอตจนหนุ่มมองจนต้องเหลียวหลัง